ทำการสร้างการกดสวิตช์ตรงนี้ครับผม ก็จะสร้างโปรแกรมอ่านสวิตช์ได้เป็นแบบนี้นะครับ รอการกดสวิตช์ของ S1 สวิตช์ S10 สวิตช์ S100 สวิตช์ S1000 สวิตช์แล้วก็จะกระโดดไปที่จุดจัมป์ชื่อนี้นะครับผม ดังนั้นเราต้องทำจุดจัมป์ตามชื่อนี้ขึ้นมาครับผม โดยการ JB ครับ ก็จะเพิ่ม JSW1 ขึ้นมาครับ ก็เมื่อสร้าง JB ของสวิตช์ S1 ถึง S1000 แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาสร้างจุดจัมป์ JSW1A ถึง JSW 1000A ครับผม ผมก็ได้สร้าง JSW1A ก็คือจะกระโดดมานี่นะครับ นี่